สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ 6ถ้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ ไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆนะคะ ที่เราเคยไปมาแล้วนะคะ อาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆนะคะ สิ่งเดิมๆนะคะ ได้ด้วยนะคะ เรื่องของการงานนะคะ จะมีลูกค้าเก่าๆนะคะ ลูกค้าประจำนะคะ จะแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะเขาเรียกว่าลูกค้าไม่หายไปไหนนะคะ9เหรียญนะคะ จะมีโอกาสได้รับโชคนะคะ บางคนเป็นเงินก้อนนะคะ หรือเรียกว่าการเงินจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ The Hermit นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวง ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ บางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรม หรือกำลังคิดอยากจะอุปสมบทก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ 6ไม้เท้าด้านของการงานนะคะ ใครรองานอยู่นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ การสมัครเรียนสมัครสอบการแข่งขันนะคะ รวมทั้งน้องๆหนูๆนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเรียนการศึกษาก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ส่วนทางด้านของความรักใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะ มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยนะคะ มา U-turn return กันใหม่นะคะ ด้วยอิทธิพลของ6ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Hermit นะคะเขาเรียกว่ายังรักและก็ห่วงใยกันอยู่นะคะ คนโสดนะคะ จะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 6996 นะคะ 6996 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ โห คนวันจันทร์แห้งแมนเลยค่ะ ใครหลายๆคนนะคะ มีความเครียดนะคะ นะ เครียดเกี่ยวกับด้านของการเงิน หรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ นะ ในช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้เรารู้สึก เขาเรียกว่าความวิตกกังวลนะคะ แต่ใครที่กังวลเรื่องเงินอยู่นะคะ ราชินีเหรียญนะคะ คุณก็จะหลุดพ้นจากความเครียดนะคะ มีโอกาสได้รับเงินก้อน หรืออาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะ ผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคาร ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ8เหรียญนะคะนะคนที่ผลิตเหรียญเองนะคะ ธุรกิจส่วนตัวยิ่งขยันยิ่งได้เงิน ยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าเชื่อมั่นในฝีมือของเรานะคะ The World นะคะ ความสุขนะคะนะ The World ก็เรียกว่าคนร่ายรำนะคะ จะหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะ หลุดพ้นจากความเครียด หรือใครที่กำลังทำวีซ่านะคะ เกี่ยวกับการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ นะการเดินทางนะคะ การทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคนอื่นนะคะ เดินทางมาหาเราได้ด้วย ด้านของความรักนะคะ ใครที่เป็นโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะ เป็นคนที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะ ของคนวันจันทร์นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ ปวดหลังนะคะ กระดูกสันหลังนะคะ รวมทั้งบางคนปวดเข่านะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวง เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข2081นะคะ2081นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ6ถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับ สิ่งเก่าๆนะคะ สถานที่เก่าๆ หรือบางคนอาจจะเดินทางไปในสถานที่เก่าๆ ที่เราเคยไปมาแล้ว อาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือกลับถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ วันนี้จะมีลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าประจำนะคะ ยังแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะ5เหรียญด้านของการเงินนะคะ มีดวงเสียเงินก้อนนะคะนะบางคนค่าโน่นค่านี่ค่านั่นเต็มไปหมดนะคะ Temperance นะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ ด้านของการเงินนะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ที่อยู่ที่อาศัยนะคะ The Sun นะคะ แต่คุณก็จะได้ในสิ่งที่ดีกว่านะคะ นะการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะ บางคนเปลี่ยนงานด้วยนะคะ แต่ก็จะได้ที่ที่ดีกว่าเดิม หรือตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนสถานที่แค่เปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ได้ด้วยนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ก็เรียกว่า The Sun แสงสว่างนะคะ การงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ ใครรองานอยู่ก็จะได้งานนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ของคนที่เป็นโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ ก็เรียกว่าเจอกันทางโลกออนไลน์นะคะ โลกโซเชียลด้วยนะคะ ใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะ จะได้กลับมาพูดมาคุยนะคะ มาอยู่ return กันใหม่ รวมทั้งมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะ โชคลาภนะคะ จากบ้านเลขที่จะให้โชค ตัวเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข6549นะคะ6549นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ2ดาบนะคะ ช่วงนี้นะคะคนวันพุธนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหนังสือสัญญานะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะ หนังสือสัญญาเก่าๆใหม่ๆนะคะเขาเรียกว่ากำลังจะหมดลงจะต่อสัญญาดีหรือว่าจะไม่ต่อสัญญานะคะเขาเรียกว่าความคิดอย่างสับสนนะคะได้ด้วยนะคะ The Emperor นะคะการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะเขาเรียกว่าใครที่กำลังทำวีซ่านะคะ The Emperor 2ดาบนะคะนะเกี่ยวข้องกับเอกสารการเดินทางนะคะจะได้รับข่าวดีหรือถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคนอื่นเดินทางมาหาเรานะคะนะใครที่มีคู่รักเป็นต่างชาตินะคะเขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้นะคะของคนวันพุธนะคะภาระสิ่งต่างๆนะคะเข้ามาให้เราต้องแบกต้องรับมากมายนะคะแต่ถามว่ารอดไหมไหวไหมรอดนะคะ The Emperor นะคะคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับด้านของ การงานนะคะได้ดีนะคะหรือว่าความรับผิดชอบ เกี่ยวกับ สิ่งต่างๆในครอบครัวนะคะคุณทำได้ดีนะคะเขาเรียกว่าทุกอย่างรอดทุกอย่างไหวนะคะ6ถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับ เพื่อนเก่าๆนะคะเกี่ยวข้องกับ สถานที่เก่าๆหรือมีโอกาสได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะได้ด้วยนะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะ ด้านของความรักนะคะใครที่โกรธกันนะคะเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะก็มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยนะคะมา U-turn return กันใหม่นะคะ ด้านของคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข2406นะคะ2406นะคะต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะใครที่กำลังกังวลสิ่งใดอยู่นะคะดวงของเรากำลังจะหลุดพ้นนะคะเขาเรียกว่า หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดนะคะหลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจนะคะใครมีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะศาลจะยกฟ้องแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะหรือว่าใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานแบบคาดไม่ถึงด้วยนะคะเขาเรียกว่างานที่เรา รออยู่นะคะจะได้แบบปุ๊บปั๊บได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Magician นะคะสติปัญญาไหวพริบช่วงนี้นะคะละเอียดยิบนะคะนะบางคนอยากเพิ่มงานอยากต่อยอดธุรกิจหรือว่ามีงานประจำอยู่แล้วนะคะทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัส sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะนะบางคนนะคะฝันแม่นด้วยแล้วก็อยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะนะได้ด้วยนะคะด้านของการงานนะคะงานทางด้านออนไลน์นะคะโซเชียลนะคะคนวันพฤหัสนะคะเน้นไลฟ์สดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะคนขายออนไลน์นะคะเพราะคุณช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารแก้ไขปัญหาได้ดีนะคะหรือใครที่เป็นนักพูดนะคะเป็นนัก present พวกนี้นะคะพูดได้ดีนะคะเขาเรียกว่า เป็นคนที่มีสติมีปัญญามีไหวพริบนะคะ8ถ้วยนะคะดึกดึกดื่นดื่นมืดค่ำนะคะด้านของการงานบางคนเข้ากะดึกช่วงนี้พักผ่อนน้อยด้วยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะระวังไมเกรนความดันนะคะวิงเวียนศีรษะด้วยนะคะมึนๆงงๆนะคะ4ไม้เท้านะคะการงานมีความมั่นคงนะคะ นะใครที่ รองานอยู่นะคะก็จะได้แบบกระทันหันนะคะอย่างที่บอกนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจบางคนเจอทางออนไลน์นะคะนะทางด้านโลกโซเชียลนะคะได้ด้วยเจอแบบ ปุ๊บปั๊บนะคะนะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะได้ด้วยนะคะส่วนใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0184นะคะ0184นะคะ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์2ดาบนะคะช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหนังสือสัญญานะคะบางสิ่งบางอย่าง นะคะหนัง สัญญาเก่าๆกำลังจะหมดลงนะคะจะต่อสัญญาจะ ไม่ต่อสัญญานะคะเขาเรียกว่าความคิดท่านในเรื่องของการงานยังสับสนอยู่นะคะนะจะเอายังไงดีนะคะนะใครที่ทำงานทางด้านออนไลน์นะคะโซเชียลช่วงนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ1ดาบนะคะความมุ่งมั่นนะคะการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องเกิดขึ้นบางคนนะคะตัดสินใจอยากเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะการทำวีซ่านะคะจะได้รับข่าวดีนะคะแต่ทุกอย่างต้องลงมือทำนะคะถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ The Moon กังวลใจไปก่อนกังวลใจล่วงหน้ากังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะช่วงนี้นะคะพักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะ นะบางคนอาจจะเกี่ยวกับการงานที่เข้ากะดึกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะมักจะส่งดวงนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะของคนวันศุกร์ระวังเกี่ยวข้องกับปวดหัวไมเกรนความดันนะคะวิงเวียนศีรษะพวกนี้นะคะด้วยเหตุที่พักผ่อนน้อยนะคะ นะรวมทั้ง ระวังโทรศัพท์นะคะมือถือนะคะมีโอกาสตกแตกตกหล่นนะคะมีเหตุให้ต้องซ่อมแซมได้นะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข2183นะคะ2183นะคะ คนวันเสาร์นะคะ ไว้คนวันเสาร์8ดาบ ความกังวลนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาเรียกว่าคนที่ตกอยู่ในภวังค์นะคะนะบางคนนะคะกังวลเรื่องการเงินนะคะหรือว่ากังวลเรื่องการงานนะคะในด้านของการเงินนะคะวันนี้มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะบางคนนะคะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมนะคะปรับปรุงนะคะน่นพังนี่พังน่นเสียนี่เสียได้ด้วยนะคะ The Hierophant นะคะบางคนนะคะมีโอกาสที่จะได้ เดินทางไปวัดไปทำบุญนะคะนะอยากไปวัดอยากไปสวดมนต์อยากไปปฏิบัติธรรมนะคะอยากไปขอพรนะคะก็เรียกว่าเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ Temperance นะคะชีพจรลงเท้านะคะการเดินทางนะคะอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะสำหรับใครบางคนหรือมีดวงยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะที่อยู่ที่อาศัยนะคะถ้าในเรื่องของ การงานนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทออนไลน์นะคะโซเชียลหรือประเภท Delivery นะคะขนส่งนะคะอาหารที่ มี เขาเรียกว่ายวดยานพาหนะนะคะเป็นการ เกี่ยวข้องกับส่งถึงที่นะคะขายถึงที่งานทางด้านประเภทนี้นะคะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะด้านของการเงินยังไม่ถึงกับขาดมือนะคะมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดนะคะแต่ต้องรู้จักเก็บรู้จักออมด้วยแต่สำหรับใครหลายๆคนช่วงนี้มันรายจ่ายมันเยอะนะคะ Temperance 8ดาบนะคะนะเข้าซ้ายจ่ายขวาหรือว่านุ่นพังนี่พังมีดวง เขาเรียกว่ามีโอกาสนำรถเข้าอู่นะคะซ่อมแซมนะคะเปลี่ยนอะไหล่นะคะบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าในเรื่องของ สุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับปวด กระดูกนะคะปวดตามเนื้อตามตัวบางคนนะคะสายตาด้วยนะคะหรือว่าปวดหัวไมเกรนนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักในช่วงนี้นะคะ ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะเขาเรียกว่ายังคาราคาซังนะคะ บางคนมีโอกาสมีปากเสียงได้นะคะ8ดาบ Temperance นะคะนะเขาเรียกว่ามักจะขุดคุยเรื่องเก่าๆมาพูดนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ แต่สำหรับใครบางคนบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะ บางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ รวมทั้ง บุตรหลานบริวารนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 8540 นะคะ 8540 นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดตั้ง 7 วัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ